ใส่ใจได้แค่มอง
อยู่ไหน
ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจน้องนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนา
ไปหยิบมา
และน้องขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่อายนะถ้าอายยังฮักกัน
ใครซื้อมา
ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้อายมีน้ำตา
หนูจะกินเหรอคะ
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงอายคนเดียวตลอดเล
แล้วหนูกินข้าวยังคะ
ยแค่อยากให้อายนั้นหันมาแนมกัน
หื
หลงฮักหลงฮักคนบ่มีใจ
นั่นหนูจะกัดข้าวเหรอลูก
เจ้าฮักไปก็เสียใจคือเก่า หลงฮัก
อร่อยไหมคะ หื
ก็จะมาให้
พ่อซื้อมาให้ หนูชอบกินไหมคะ ลูกแก้วคะ ลูกแก้วคะ ลูกแก้วคะ
จะมาให้ พ่อจะมาให้นะ
จ้า
พ่อ
แล้ววันนี้หนูกินแบรนด์นะคะ
ไม่หมดแล้ว
ยัง ไปหยิบในตู้เย็นมาไปลูก